สวัสดีเจ้า แม่ต้อมได้จิ๊กุ่งหรือว่าจิ้งหรีดยักษ์มาจากบ้านป่าซางนะเจ้า แม่ต้อมจะเอามาคั่วตามสูตรที่ป้อของแม่ต้อมเนี่ยเคยทำให้กิน สมัยเป็นละอ่อนเนี่ยใจขอบกขุดหาตะมุบปืนต้นลำไยนะเจ้าม่วนขนาดเลยเจ้าจิ้งหรีดยักษ์เนี่ยบ้านแม่ต้อมฮ้องว่าจิ๊กุ่งนะเจ้า ป้าของแม่ต้อมเอาไส้ออกให้หมดแล้ว แม่ของแม่ต้อมเนี่ยบอกว่าซื้อมาตัวละสองบาทนะเจ้า ตึงหมดนี่มีอยู่ประมาณห้าสิบตัวเจ้า ล้างแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะเจ้า กระเดี๋ยวแม่ต้อมจะเตรียมเครื่องสำหรับคั่วจิ๊กุ่งนะเจ้า ก็จะมีจะไคร้ต้นหนึ่งนะเจ้า แล้วก็พริกหนุ่มสามเม็ด หรือว่าไผจะใจพริกแห้งก็ได้เจ้าหอมแดงสักหกเจ็ดหัวนะเจ้า ซอยก่อนจะได้ตำง่าย นอกจากนี้ก็จะมีกระเทียมนะเจ้า ใส่ประมาณหนึ่งช้อนพูนเอากุ้ยางมาตำรวมกันเลยนะเจ้า ก็จะมีจะไคร้ หอมเตียม หอมแดงนะเจ้า แล้วก็พริกหนุ่มแม่ต้อมใส่เกลือป่นลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานะเจ้า เวลาตำมันจะได้ตำง่ายนะเจ้า จะได้บักกระเด็นแม่ต้อมโทรไปถามป้อนะเจ้า ป้อบอกว่าให้ใส่ใบมะกรูดกับหัวข่าลงไปตัวเจ้าตั้งกระทะน้ำมันให้ฮ้อนเลยนะเจ้า แม่ต้อมใช้ไฟกลาง ทอดจิ๊กุ่งให้กรอบก่อนเลยเจ้า สังเกตดูฟองอากาศนะเจ้า ถ้าฟองอากาศบ่ค่อยมีแล้ว แสดงว่าจิ๊กุ่งของเฮากรอบดีแล้วนะเจ้า ตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเลยเจ้า หลังจากนั้นใส่น้ำมันลงไปหน่อยหนึ่งนะเจ้า แล้วก็เอาเครื่องที่เฮาตำไว้น่ะลงไปผัดให้หอมๆเลยเจ้า พอเครื่องหอมดีแล้ว ก็เอาจิ๊กุ่งลงไปคั่วให้มันเข้ากันกับเครื่องเลยเจ้า ป้อบอกว่าคือใส่เกลือกับผงชูรสนะเจ้า แต่แม่ต้อมใส่กะเกลือ เพิ่มไปแหมสักเกิงช้อนชาเนี่ย เพราะว่าตอนที่เฮาตำพริกเนี่ยแม่ต้อมใส่ไปแล้วนะเจ้า ประมาณหนึ่งช้อนชา ชิมแล้วก็ปรุงรสให้ถูกปากเลยนะเจ้า รอให้หายฮ้อน แล้วก็เก็บใส่กระปุก ปิดฝาให้สนิทนะเจ้า รับรองว่ากรอบหลายวันเลยเจ้า จะกินกับข้าวก็ได้ หรือว่าจะกินเป็นกับแกล้มก็ได้เหมือนกันนะเจ้า แม่ต้อมบ่ค่อยสบายนะเจ้า กินข้าวบ่ค่อยลำมาหลายวันแล้ว ก็นั่งกินคั่วจิ๊กุ่งเนี่ย กินเล่นๆไปนะเจ้า ก็กินได้นักอยู่เจ้า แม่ต้อมว่าเมนูนี้เหมาะกับการกินเป็นของแกล้มมากกว่ากินกับข้าวนะเจ้า สมัยเป็นละอ่อนนะเจ้า แม่ต้อมจะใจ๊ขอบกไล่ขุดตะโมปืนต้นลำไยนะเจ้า ป้อก็จะสอนวิธีสังเกตดูฮูของมันว่ามันจะเป็นขุยนะเจ้า แล้วก็ขุดไปก็ใจ๊นิ้วแย่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะปะตัวมันนะเจ้า บางครั้งก็เอาน้ำเทลงไปในฮูมันนะเจ้า สักกำหนึ่งจิ๊กุ่งมันก็จะโผล่ออกมา คิดว่ามันน่าจะแก๊นน้ำนะเจ้า ก็เลยต้องฟั่งออกมา กึดแล้วก็เอ็นดูมันนะเจ้า ตอนนั้นยังเป็นละอ่อนอยู่เนาะ เยียะไปก็เพราะว่าอยากเล่นม่วนนะเจ้า ตอนนี้จะฮื้อไปเยียะก็เยียะบ่ได้แล้วนะเจ้า ก็เป็นอาหารเหนือแหมเมนูหนึ่งนะเจ้า ที่สมัยนี้ก็หากินบ่ค่อยได้แล้วนะเจ้า แล้วปะกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า